หลังนี้นะจะบอกให้ว่าบานปลายไป 20 ล้านนี่ไม่รวมค่าที่ประตูหน้าอย่างเดียวเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
300,000 ฝ่า
ย้อนเทปกลับไปผมโกรธมาก
ใช่มีเก้าอี้พับอยู่ตัวเดียว
ไม่มี คือ เราเป็นคนไม่มีหัวอะไรกับพี่แมนก็ไม่มีหัวอะไรมึงรู้จักผัวมึงไหมเนี่ย
เนี่ย เหมือนอยู่คนละโลก
เอาให้รู้แล้วกันขอบคุณรายการเคหสถานบานปลายมากที่
โอ้ยโหนี่แหละ
ดีเจแมนพัฒนพลกุลชรนายยานี่คือสไตล์ของผม ทุกอย่างผมตัดสินใจเองแม้กระทั่งที่เหยียบยืนหรือว่าเตียงที่เสพสังวาสแล้วคุณมีบุตรให้ผม คุณก็โดนที่นี่ คุณเลิกหาว่าผมไม่มีหัวในด้านศิลปะ ผมออกแบบเองทุกกระเบียดนิ้วใครทำได้บ้าง
เขาบอกว่าคุณอะสักแต่จะทำแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้เรื่อง
ผมว่าเมียผมมาร้องเพลงได้อย่างเดียว
เคหสถานบานปลายวันนี้ครับก่อนที่ผมจะไปบ้านแขกรับเชิญผมแวะมาที่บ้านซัมซุงก่อนครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเป็นพ่อบ้านครับผมจะต้องมาฝึก skill พ่อบ้านให้ไปสู้กับเขาก่อนถึงจะไปเยี่ยมเขาได้วันนี้อยากจะหาตัวช่วยเรื่องของการซักผ้าเจอแล้วสวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ พอดีอยากหาเครื่องซักผ้าที่ใช้งานง่ายฉลาดสะดวกแล้วก็เอาแบบฆ่าเชื้อด้วยครับ
แบบครบวงจรเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้ซักมือเปื่อยไปหมดแล้วครับเนี่ย
ขอแนะนำเครื่องซักผ้าฝาหน้าซัมซุงเลยค่ะ
ไหนฮะอ๋อนี่ฮะ
ตัวนี้เป็นรุ่น AI Eco Bubble ค่ะ ที่เราจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือแผงหน้าจอนะคะที่มาพร้อมกับระบบที่เราเรียกว่า
อืม
AI Control แผงควบคุมไร้ปุ่มกด จดจำตัวพฤติกรรมการใช้งานค่ะ เพื่อแนะนำการใช้งานในครั้งต่อไปได้นะคะ นอกจากนั้นเขาก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี AI Wash ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีคำนวณรูปแบบการซักอัจฉริยะค่ะ จะเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์โปรแกรมโดยใช้ระบบ AI นั่นเองนะคะ เพื่อให้การซักเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ โดยจะอาศัยเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เรายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Eco Bubble ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่สร้างตัวผงซักฟอกนะคะ ให้เป็นอนูโฟมละเอียดจะแทรกซึมเข้าสู่เนื้อผ้าขจัดคราบฝังลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เรายังมีในเรื่องของตัว Quick Dry ซักไวใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ จะใช้เวลาอยู่ที่ 39 นาทีเท่านั้นนะคะ ให้ความสะอาดที่เหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมคือเทคโนโลยี Super Speed Spray นะคะ ที่มาพร้อมกับตัวสเปรย์ที่พุ่งขจัดคราบในระหว่างการซักนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะมันจะมีเราเรียกว่าตัวแผงหน้าจอที่เป็น
ครับ
All in One Control ให้สามารถที่จะควบคุมเครื่องอบผ่านหน้าจอเครื่องซักผ้าได้
ครับ กดตรงนี้แต่คุมตัวนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
เฮ้ยอุ้ยอย่างนี้สบายเลยซักเสร็จแล้วก็ต้องอบครับแล้วเครื่องอบนี่มีเทคโนโลยีอะไรพิเศษบ้างไหมครับ
ลำบาก ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Hygiene Care ค่ะ
ยังไงฮะ
จะช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกเชื้อโรคแบคทีเรีย สารก่อภูมิแพ้ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งผ้าแห้งแล้วก็ผ้าเปียก ซึ่งตัวนี้เราได้รับการรับรองจากสถาบันอินเตอร์เทคแล้วว่าสามารถกำจัดเชื้อได้ 99.9% เลยทีเดียวค่ะ โดยอาศัยลมร้อนในการทำงานค่ะ
อ๋อเหรอฮะอุ่นๆมาเลยครับโอ้โห หอมทะลุ face shield เลยครับ ต่อไปนี้ในการซักผ้าของผมนี่จะมีความสุขแน่นอนครับ ส่วนใครที่ชมอยู่นะครับ แล้วกำลังมองหาเครื่องซักผ้า หรือว่าเครื่องอบผ้าที่ซักอบฉลาดสะอาดไวครับ แล้วก็คิดแทนเราได้หมดเลยนะครับ ไปดูกันได้ที่ www.samsung.com แล้วรับรองว่าเรื่องของเชื้อโรคเรื่องของความสกปรกจะไม่บานปลายในบ้านเราแน่นอนครับ หอมหอมมากครับ และตอนนี้ skill พ่อบ้านผมพร้อมอยู่แล้วครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งพ่อบ้าน วันนี้เขาขอแก้ตัว เขาบอกว่าภรรยาของเขาโกหกทั้งเพ ไปเจอกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่
สวัสดีครับผมมาใหม่ด้วยวันนี้
ป่าผมร่วงแต่ร่วงเป็นทรงไม่ค่อยดีด้วยทรงอะไร
สวยเท่ดีเท่ดีเหมาะกับเจ้าของบ้านนี้เลย
เจ้าของบ้านนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนเปรี้ยวๆเหมือนคุณเฟี้ยวๆ
เฮ้ยจริงเหรอ
เป็นคนแบบซ่า สมัยเด็กๆนี่ซ่ามาก
ผมได้ข่าวมา
เฮ้ย
เจ้าของบ้านหลังนี้นี่เมื่อก่อนเนี่ยดูดวันละ30ขานะครับ
30 ขานี่หมายถึงยา
หมายถึงขาไก่ที่แดกไปทุกวันเฮ้ย
เฮ้ยสมัยเด็กๆผมนี่ก็30 ขา
โอ้หมายถึงยาบ้า30ขา
กิ้งกือ
เฮ้ยเอามาทำไมกิ้งกือไอ้บ้า
แย่เล่น
ก็สมมันแล้วมันขดอะมันตลกดี
เฮ้ยนี่คุณมาอำเขาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห นี่เรื่องจริงคือผมจะแสดงให้คุณผู้ชมดูไงว่าจุดเปลี่ยนของเขาที่ทำให้บ้านเขาน่าอยู่ขนาดนี้สิ่งที่ทำให้บ้านเขาบานปลายขนาดนี้บ้านหลังนี้บานปลายไปนะฮะ
เดี๋ยวคุณโยงแอมเฟตามีนกับเรื่องบ้านสวยงามไงนะผม
ไม่แต่ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเพราะว่าเขามีจุดเปลี่ยนของเขาจุด turning point
คือจากคนที่เคยเก่งมาเลกเกเร
ตัวทำให้เขาเปลี่ยนไป ถูกต้อง
คนคนนี้คือเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยนตัวเอง
จนมีงานมีการมีเงินมีทองมีครอบครัวที่ดีมีบ้านที่สวย
หลังนี้นะจะบอกให้ว่าบานปลายไป20 ล้านนี่ไม่รวมค่าที่ประตูหน้าอย่างเดียวเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
300,000 ฝาก
เฮ้ย
300,000 ฝากเพราะว่ามีอะไร
นี่ดูก่อนเลยนี่ซะตรงนี้หรือเปล่า
เป็นตราประจำตระกูลของเขาอ่ะไปดูดีกว่าว่าเจ้าของบ้านเป็นใครและทำไมถึงบานขนาดนี้ครับ
ไป ใคร ใช่เพราะใส่เสื้อดำด้วยดูดแดดเหลือเกินตอนเนี้ย
มันร้อนใช่ไหม นี่ประตูเปิดเองเมจิก เรามีเวทมนต์
ดังต้องมนตรา
ดังต้องมนตรา
ดังต้องมนตราเฮ้ยโอ้โห
นี่ นี่คนสวนเขานะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยดูดีๆ
พี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แมนครับ
เชิญครับ ผมเป็นแฟนคลับรายการพวกคุณฮะเพราะคราวที่แล้วเนี่ยคุณไปบ้านเรือนหอผมแล้วเมียผมเผาผมเยอะมาก
พี่แมนเป็นคนที่สักแต่ทำแต่ไม่รู้จักวิธีดูแลรักษา
ไม่เคยรด
ไม่เกี่ยวกับเรานะพี่แมนไม่เกี่ยวกับเรานะโบเผือกไม่เกี่ยวนะ
นี่บอกว่าถ้าไม่ทำอีกนะกูจะขุดเป็นสระว่ายน้ำให้ลูกว่ายหมดแล้ว
ใจเย็น
เขาทำมาให้สวยหมดแล้ว
ใช่
อีผัวมาทำก็คือพัง นะคะ
เขา
ไม่มีหัวบ้างทำสวนสิ้นเปลืองบ้าง
ใช่
วันนี้จะได้ดูแล้วว่าผมมีหัวในการออกแบบอะไรบ้าง
วันนี้เราอยู่เคหะที่เป็นบ้าน
บ้านเกิดของผมที่ผมเติบโตขึ้นมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะมีภรรยาเป็นคุณกระแตอาสยาม
เดี๋ยว
ใช่ ใบหมอนใบหมอน
ใบเตย
พอแล้วอย่าเอาออกอากาศนะทะเลาะกัน
มันเอาหมดแหละแก๊งเนี้ย
อยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ renovate ใหม่ครับ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่แรก
ไม่เป็นเลยมันจะเป็นบ้านเหมือนเนี่ยทุกคนนะครับบ้านอย่างนี้บ้านอย่างนี้
เข้าบานแรกก่อนดีกว่าที่บอกว่าประตูหน้าบานแรก
ไอ้นี่พาเขาเรื่องด้วย
ไอ้นี่ดีนะ
300,000 กว่ามันบานอะไรขนาดนั้น
คือมันเป็นไม้ด้วยต้องดูบีมด้วยว่าเหล็กชนิดไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม้แล้วก็รวมประตูไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับผมปกติประตูมันต้องมวลเบาหน่อยแต่เนี้ยมันหนักมากเพราะฉะนั้นผมชอบความแบบว่าชอบไม้ชอบความที่เป็นธรรมชาติแล้วดูแบบดุๆดันๆหน่อยที่คุณเห็นเนี่ยเป็นคชสิงห์ก็ จะมีช้างผสมสิงห์เป็นอยู่ในป่าหิมพานต์เขาก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลชอบมากผมชอบ
หยอดไทยในล้อฟหน่อย
ให้รู้ว่าเฮ้ยบ้านคนไทยนะเว้ย
นี่มีอีกบานหนึ่งเล็กๆถือว่าบานแบบบานแรกแย้มนิด
ๆบ้านเนี่ยมันจะเกือบทางสามแพร่งสังเกตไหมเราก็เลยเอาเสือให้เห็นเลยเผื่อผีจะกลัวเราก็เลยเอาเป็นเสือขาวเสือเผือกเนี่ยที่มีตอนแรกอะตามันจะมีไฟ LED อยู่ข้างในแต่ผมว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ก็เลยทำแบบนี้ดีกว่า
นี่สั่งทำเหรอ
สั่งทำครับสั่งทำ
อันนี้เป็น airbrush ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ในราคาเท่าไหร่
เกือบแสนเกือบแสน
ประมาณแสนหนึ่ง
ประมาณนั้นประมาณ
สมัยก่อนคุณ30ขาจริงป่ะ
จะเหลือแล้วครับ30ขาเขาไม่เรียกเป็นขาครับเรียกเป็นเม็ดครับผม
30 เม็ด
ขานี่เม็ดเดียว
เดี๋ยวเราไปคุยว่าทำไมถึง
ใช่ใช่
อันนี้เป็นแม่บ้าน
ไม่ใช่ครับเป็นปี่เสียครับผม
ไหว้เลยไหว้เลย
แม่
ทานโทษนะตื่นตี 5 6 โมงปุ๊บละครส่งลูกทุกเช้า
เอาเล่นละครไม่เหรอ
เล่นกับนาง
อ๋อเหรอ
ช่วงโควิดว่างวันนี้เขาดีใจเขาได้ออกงาน
เป็นไงบ้างครับแม่ลูกชายทุกวันนี้โตมีหลงมีหลานให้แล้ว
มาก
เทียบกับเด็กๆเกเรไหม
โอ้โหอย่าให้พูดเลยพี่เผือก
จริงเหรอ
แต่เขาดีขึ้นนี่ผิดเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเป็นธนาคารด้วยกด
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้มันเป็นโอ้ยอย่างนี้สบายใจแล้ว
ATM จิ้มปุ๊บเงินมาเลย
สบายใจแล้วอย่างนี้เนาะ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำมาแหละแต่ว่ามากน้อยก็ควรจะให้
ไม่กวนแม่แล้วแม่
ขอบคุณนะครับแม่ครับ
นี่
นี่คือมุมอะไรเนี่ย
อันนี้คือมุมแมลง
เฮ้ย
ฉันเป็นงานอย่างมุมแมลงความไปทุก
มาที่เดิม
พอแล้ว
ฉันรู้ว่าเธอชอบเล่นเป็นตุ๊ด
โอเค
เหมือนกูเลย
มันจะได้ contrast กับบุคลิกนะครับอันนี้ห้องเพื่อนๆเลยคุณเป็นเพื่อนกลุ่มแรกที่ผมได้มานั่งนะ ทำเสร็จสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้เลยเพราะว่าเมียท้องพอดีแล้วก็ซื้อบ้านใหม่แล้วก็ไปดูแลนั่นแหละสวนถึงเละนั่นแหละครับผม
ไปบานปลายตรงนู้น
ไม่เขาห้ามเยอะไงพอมันเป็นตัวเรา 100% ไม่ได้มันเลยใช่
ให้ทายห้องนี้เท่าไหร่
ห้องนี้เหรอทำเสร็จมานานนะครับพี่
นานแล้วครับ
1 ปีได้ไหม
ประมาณปี2 ปีแล้ว
อันนี้เป็น IB หมดเลย
ใช่เป็น I-beam แล้วก็ข้างบนศีรษะเนี่ยเป็นไม้
เฮ้ยเป็นชักลอกขึ้นได้
ได้
ชักลอก
ไม่ใช่
ชักว่าว
ชักลอกมันดึงได้อย่างงี้ชักลอก
ตกใจเลย
ข้างบนเป็นไม้สักทองด้วยใช่ครับสักทองแท้
ไม้สักทองก็คือแพงนะ
เป็นไม้ที่ผมชอบละกันเอาเป็นนี่ก็ไม้สักทองเหมือนกัน
ห้องนี้ผมคิดว่านะ
ตีราคา
1 ล้านได้ไหม
ก็ต้องเป็นล้าน
เกือบนะ
แค่มอเตอร์ไซค์ก็ล้าน
ใช่
มอเตอร์ไซค์ก็เลยแล้วถ้าเราไปคิดมอเตอร์ไซค์
ล้านกว่า
คุยเลยดีกว่า
อันนี้ตู้เย็นด้วย
ตู้นี้กับตรานี้
ครับเป็นตาประจำแก๊งผมเองคือ Immortal
พี่แมนอยู่มาท่อ
ใช่ครับอยู่มาหลายปีแล้ว
โคตรเจ๋วเลยฮะ
การขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันคือการปลดปล่อยทุกตำแหน่งหัวโขนแล้วออกไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่ มันคืออิสระ
โรงแรมเดียวกันกินข้าวเหมือนกัน
อ่า
พิตตี้เอ้ยโอเค
ไม่รถพริตตี้จังเลยให้รถมึงแบบสวยมากพริตตี้อันนี้เป็นเรื่อง
ลูกค้า ใช่ใช่ คือ
ไม่น่า
พูดเล่นเป็นมุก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 
พูดเล่น ช่วงโควิดเป็นหมดเครียดไงเมียด่าทุกวันจนเอ้ยขอระบายบ้าง
อ๋อเมียด่าทุกวัน
เมียแม่งขี้บ่น
เมียด่าทุกวัน
ดูจะไม่รู้จะซื้อมาทำไมรูปเนี้ยอาจารย์อะไรนะ
ทุก
ใช่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์หรืออะไรเนี่ย
เออ
ไม่
อาจารย์ถวัน
มั่วไปหมดคือพูดจาอะไรเละเทะหมดแวนโก๊ะบ้านป้าวาดช้าง
แล้ว
บ้าเปล่ามันเป็นเหมือนถังน้ำมันอะไรเงี้ยแต่เป็นตู้เย็นจริงตอนกลางคืนก็เปิดไฟได้อะไรเงี้ย
เออ
เอามีไฟตรงนี้ด้วย
ใช่มีไฟตรงนี้ด้วยคัน
แกง
คันนี้นี่คือคู่ใจเลยไหมครับตอนนี้
นี้ ต้องบอกก่อนว่าผมได้มาเพราะเพื่อนรักของผมคุณเจษผู้จัดช่อง 3 ใช่
พี่เจษอ๋อ
ตอนนั้นซื้อประมาณ 500,000 กว่าบาทตอนนี้ Heritage Softail 100 ปีเนี่ยตอนนี้ราคาน่าจะ 1.7 ล้าน กำไรมา 800,000 บาทดีมาก
คุยเรื่องชีวิตวัยรุ่นดีกว่าเคยเหลวแหลกขนาดไหนที่พอจะบอกได้
ครับ ผ
จริงไหมเนี่ย30 ลิตร
มวันนี้ผมกล้าเล่านะแต่ก่อนเนี่ยตอนเข้าวงการใหม่ๆเรื่องสมัยก่อนมันต้องปกปิดมากประวัติมันต้องดีมากตั้งแต่ม.1
อายุเท่าไหร่
ประมาณม.1 จะย้ายเข้าม.2 เพื่อนมานอนบ้านเก่า
อ่า
เฮ้ยแมนลองปะวะลองไปตัวหนึ่งเจ็ดแค่อ่านหนังสือไม่หยุดเลยเหี้ยมันก็เริ่มทีละนิดทีละหน่อย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คราวนี้แม่งไม่นอนแล้วขี้เกียจไปเรียนละเรียน
เอาแล้วที่บ้านไง
มันยังไม่รู้แรกๆยังไม่รู้อารมณ์มันก็รุนแรงขึ้นเริ่มแบบว่าใครมองหน้าใครด่าชื่อแม่ก็เราก็จะโหดกว่าเด็กปกติจนแม่งถลำลึกจนแบบ
เริ่มฉุนเฉียวแล้วดิ
คราวนี้ไม่เอาอะไรละไปเอา
ไม่ไปไหนเลยทีนี้
ไม่ไปไหนแล้วเอายาอยู่แต่บ้านเริ่มระแวง
อ่า
เริ่มหูเริ่มไม่ได้นอน
เริ่มหลอนแล้วเหรอ
เรียกว่าหลอนนะ
มีหลอนหลอนใช่
จริงเหรอที่คำว่าหลอนนี่หลอนจริงเหรอ
ก็ไม่นอน7 คืนก็มี
โอ้ยเจ็ดคืน
ไม่ตายได้ไงอ่ะโชคดีเดชะบุญนะผมมันจะได้ยินเสียงสวดมนต์คุณแม่เนี่ย
มันเริ่มระแวงเริ่มหลอน โอ้
เดินไปหาแม่เลยแม่บอกอะไรอีกอะแมนแม่ไม่ไหวแล้วนะบอกไม่ใช่แม่แมนอยากเลิกยาแต่ว่าหลังจากเนี้ยผมอาจจะไม่เหมือนเดิมนะผมอาจจะพูดไปแล้วเนี่ยแต่ว่าผมอาจจะกลับมาเหมือนเดิมอีกแม่ช่วยผมได้ไหมไม่ถึง3
อ่า
วันเท่านั้นครับตำรวจมาเต็มบ้านเลย
แล้วตอนนั้นคือไปไหน
มันคือที่บำบัดเขาเรียก Rebirth Center ในนั้นแม่งมีเด็กที่ติดยาฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาเลิกยาก่อนพอคุณน่ะไม่มียาเสพติดแค่เดือนหนึ่งคุณรู้เลยว่ากูทำอะไรอยู่วะอันนี้ผมเล่าว่าเป็นอุทาหรณ์นี่ผมเลิกมาตั้งแต่จบม.6
อ่า อ่า
อ่ะแล้วกัน
นี่ก็คือจุดเปลี่ยน
พอเลิกปุ๊บผมเข้าวงการบันเทิงเลย
นี่ก็คือจุดเปลี่ยนทำให้เราได้มีฐานะแล้วก็มาดูแลครอบครัวทำให้บ้านเราสวยงาม
ถูกต้อง มันเป็นประสบการณ์ชีวิตครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้ปรนนาตนตั้งแต่บวชด้วยผมเนี่ยไม่ยุ่งกับอบายมุขพวกนี้มา
ใช่
7-8 ปีแล้ว
ตอนนี้คุณถือศีลห้าจริงไหม
ผมถือศีลห้าบริสุทธิ์และผมเปิดสถานที่เลิกยาเสพติด8แห่งให้เลิกบำบัดยาฟรีผมเปิดศูนย์บริการเด็กพิการซ้ำซ้อนของตระกูลคุณพ่อคือไม่เคยมีคนถามผมเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
เรา ไม่เอา อ่าอ่า
ทุกวันนี้เมียเป็นใครใบเตยโป๊ไหม
ดูนะ
บ้านมึงกี่ล้านทุกคนจะโยนความเลวร้ายให้เราตลอดแต่วันนี้พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราไม่ได้ผิดอะไร ไม่ต้องกลัวผมมีครอบครัวที่น่ารักผมมีเพื่อนที่ดีแค่นี้มันคือบุญชีวิต
เอาไปดูที่บ้านอื่นหลังตรงนี้นะประมาณเกือบล้าน
เกือบล้านเกือบ
7-8 แสน
ใช่ใช่ใช่
มีโต๊ะราคาล้านกว่า
บ้า
โต๊ะกูปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยกูเลยอยู่กับยาบ้าอีกเนี่ยมึงพากูไปโต๊ะอีกแล้ว
ออกยาบ้าได้แล้วเข้าเรื่องการ
อ๋อ
บ้านเขา
โอเค
โอันนี้คือ
อเค
ครับ
เชิญเลยครับข้างในบ้านนี้ก็เดินเนี่ยช่วงโควิดด้วยผมก็เลยเอาเครื่องออกกำลังกายมาไว้ในนี้เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ออกกำลังกาย
พูดถึงคุณพ่อคุณแม่
นี่อยู่นี่
ไม่เคยเจอคุณพ่อเลยคุณพ่อเป็นไง happy ในบ้านหลังนี้หลังจากที่ลูกชายสุดที่รักเราได้บานปลาย
กายเดินวันละ2 กิโล
คืออย่างนี้ผมก่อนตอนนั้นน่ะงบมันไม่มีแต่ตอนบวชเนี่ยเราอยากทำบ้านใหม่ตังเรามีอยู่ในตัวเนี่ยประมาณแบบแสนสองแสนเองแต่ผมเชื่อมั่นในตัวเองว่า
ต้องทำได้
หลังจากนี้ผมจะทำได้พอหลังจากบวชมาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เคยมีงานแบบพิธีกรเยอะที่สุดในชีวิตแล้วงานเข้ามีคนเข้ามาเช่านู่นนี่
ปังเลยใช่
ก็สร้างบ้านหลังนี้ได้อะลองคิดดูดิ
ความเชื่อมั่นแค่นั้นว่าเดี๋ยวต้องมีงาน
เราเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมีเพราะเราภาวนาตัวแล้วว่าเราจะเป็นคนดีมันจะมีพลังบวกเข้ามาในชีวิตเพราะอย่างน้อยเนี่ยพ่อแม่เรามีความสุข เรามีที่อยู่ที่ดีให้กับพ่อแม่เราก็สบายใจแล้วแค่นั้นเอง
แล้วโต๊ะตัวนี้เนี่ยได้ข่าวว่านี่คือโต๊ะที่มีมูลค่าถึง7 หลักจริงไหมจริง
จริงครับพี่ชอบของที่มันหาไม่ได้ไอ้ไม้เนี่ยมันเป็นไม้แผ่นเดียวพี่เผือกลองคิดสภาพดูว่า
ต้องต้นขนาดไหน
ถูกต้องอันนี้ผมว่าเกิน150 ปีอันนี้เป็นมะค่า
มะค่าที่ใส่เป็นกาแฟใส่กับช็อกโกแลต
นั่นมอคค่า
มอคค่า
ตัวนี้ใช้งานอะไรบ้างครับทุกวันนี้
กินข้าวดูทีวีคุยกับพ่อแม่สมัยก่อนนะก่อนยังไม่ได้ไปย้ายบ้านนะก็ใบเตยก็นั่งกินทุก
อ๋อเมื่อก่อนใบเตยก็อยู่บ้านนี้ก่อน
คลอดนะคะ
ช่วงนั้นน่ารักมากเลยตอนท้องรักผัวมากเลยตอนนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ผิดไปหมดเมื่อวานกลับมาก็ไม่ปิดไฟอ่ะ
เมียบอกว่าฉี่แล้วไม่ยอมกด
ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมแม่ผมกด
ด้วย
เป็นมาตั้งแต่พ่อ
เจอผู้ชายส่วนมากสะอาดกดมันก็ไม่เท่ดิ
ใช่
เราต้องฉี่
ชอบที่พ่อนั่งยิ้มไม่เถียงกับพ่อ
นี่ แล้วมีครั้งหนึ่งฮามากไอ้บ้านใหม่เนี่ยมันเป็นที่กดชักโครกญี่ปุ่นใช่ไหมกดเปิดฝาชักโครกแต่มันช้าแล้วฉี่เราจะมาแล้วพอฉี่ปุ๊บแม่งเปิดแล้วแม่งตีเยี่ยวกระเด็นหมดเลย แล้วเมียเป็นโรคอะไรไม่รู้แม่งชอบมาตอนฉี่พอดีเลยเละเทะหมดแล้วเนี่ยระบบไม่ต้องโทษระบบประสาทมึงก็ดิ
ว่าเลย
เย็ดแค่เครียดมากเลยทุกวันนี้อยากกลับไปเหมือนตอนมัธยมอ่ะ นี่บนไดที่บนได9ขั้นไม้สักทองของผม
มีความหมายไหมบันได9ขั้น
มีอยู่แล้วครับก็คือก้าวหน้า
เท่าไหร่บันได
คือไม้แค่ชิ้นเดียวอันนี้มันก็ประเมินค่าไม่ได้แล้วอะผมตีไปว่าถ้ารวมผมแก้ไป2รอบถ้ารวมแก้แล้วนะมี600,000ออฟใหม่ลอกออกลอกเข้าอะไรเงี้ยตอนแรกอันนี้ผมก็ไม่ชอบตอนแรกมันเป็นเหล็กผมก็เปลี่ยนไปเป็นกระจก
และตอนนี้เราอยู่ในบริเวณห้องพระของบ้านซึ่งเอาจริงๆแล้วคงใช้คำว่าบานปลายไม่ได้แต่ถ้าจะให้ประเมินเป็นมูลค่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะ9หลัก10หลักหรือเปล่า
ใช่คือ
ความพอใจด้วยนะ
คืออย่างนี้พี่เผือกพี่ฟรอยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนเอาแค่อย่างพระประธานองค์เนี้ย
ครับ
มันเป็นกุของตระกูลคุณพ่อลพบุรีเนี่ยตั้งแต่สมัยสุโขทัยมันน่าจะเป็นพันขึ้นพันปีนะคือ
องค์เนี้ยเหรอ
ใช่ครับอย่างเนี้ยกุสุโขทัยธาราวดี
จะบอกว่าองค์นั้นอ่ะ
มากนะครับ
ของท่านอ่ะจะไม่ค่อยเหมือนกับที่เราเห็นทั่วไป
คือแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยคนที่เคารพบูชาหรือศิลปินเนี่ยจะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปบางทีอ้วนก็มีหน้ายาวก็มีอยู่ที่ศิลปินเลยสมเด็จทั้งหมดเนี่ยผมประเมินค่าไม่ได้เลยผมก็วางไว้ปกติพูดแล้วผมยังขนลุกเองคือกล่องนี้โอ้โหผมตีแค่10 ล้านแล้วกัน
กล่องนี้ทั้ง
แต่ว่าบางคนเนี่ยอย่างเศรษฐีบางคนเขาซื้อไปองค์ละ30อะไรเงี้ยแต่ผมตีของผมแค่นี้อันนี้เนี่ย
อันนี้ท่านก็
หลวงพ่อเต๋นะครับวัดสามงามซึ่งตอนนี้จีนมาติดต่อซื้อไปองค์ละ4 ล้าน
อันนี้คือกุมารทอง
กุมารทองของหลวงพ่อเต๋วัดสามงามแล้วก็ปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่แย้มแล้วผมบอกเลยว่าแรงมากแรงในหน้าที่นี้ผมบอกว่าทุกเรื่องพ่อผมจบเมืองนอกก็ด่าผมตลอดไร้สาระผีมีจริงเขาออกช่อง7แล้ววันแรกที่ผมเอาหลวงปู่ทิมเข้ามาเนี่ยกับหลวงพ่อเต๋เนี่ยเขามาเรียกผมตอนตี 3เขาตกใจมากแล้วบอกว่าอยู่ในกึ่งหลับกึ่งตื่นมีเด็กใส่โจงกระเบนสีแดงกระโดดไปนั่งบนตู้เสื้อผ้าแล้วก็ถามว่าขออยู่ด้วยได้ไหม
นี่คือคนที่ไม่เชื่อสุดในบ้าน
เจอ3 คืนติดตอนนี้สวดมนต์ เดี๋ยวไปดูในห้องตอนนี้พระเต็มห้องเลย
ถือศีลห้าถือศีลห้า
มันเป็นของล้ำค่ามากกว่าครับคุณเผือกคุณฟอยในรายการอย่าประเมินราคาเลย
ประเมินมูลค่าเลยดีกว่า
วันนี้เราสองคนได้มาที่ห้องนี้แล้ว และจะมีอะไรที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าสงบ
เดี๋ยวผมให้การทูบเนี้ยผมนั่งสวดว่าการทูบเนี้ย
อันนี้คือ
ปลุกเสก
อาจจะบอกเห็นเป็นเรื่องตลกแต่ว่าถ้าอยู่ในห้องนี้ผมเชื่อทุกอย่าง
ฟอยมันก็เชื่อง่ายไปเดี๋ยวกูให้อย่างอื่น
นี่เข้ามาห้องนอนเลย
นี่ห้องนอนผม
มีฮวงจุ้ยด้วยดูฮวงจุ้ย
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเกลียดมากคือเมียเนี่ยเอาทีวี90 นิ้วผมไปไว้บ้านนู้นแล้ว
เอาในห้องนอนเหรอ
ใช่ดิ
ทะลุเข้ามาห้องนอนเลย
แขก
นี่เจมส์ดีนเหรอหรือ
เอวิสครับ
พี่แมนห้องนี้บานตรงไหนบ้างทำอะไรตรงไหนบ้าง
เนี่ยไม้ที่คุณเหยียบเนี่ยเป็นไม้ชิ้นใหญ่อย่างนี้
ใช่แล้ว
ใช่ไม่ใช่อันนี้มาฆ่าปูทับไม้สักทองข้างล่างตอนแรกผมใช้ไม้สักทองแล้วคือความที่เราใจร้อนแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องไม้ดีคือมันหดตัวแล้วมันก็เห็นข้างล่างแล้วมันเป็นรูเป็นร่องมันก็ทำให้ห้องไม่เก็บเสียงมาลงมาแรงอะไรผมเนี่ยโง่มากก็เลยอยากได้ไม้อีก
ไม้เทียมก็ได้
ผมยังอยากเหยียบไม้แท้อยู่
เนาะ feeling มันไม่เหมือน
ก็เลย
เหมือนกัน
ไม้มะค่าเนี่ยอันนี้มีอายุเกิน100 ปีเพราะฉะนั้นเขาจะแข็งและไม่หดตัวแล้วก็นิ่ม
ชั้นลอยนี่ปกติเป็น
พาขึ้นไปตอนแรกฝันไว้ครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำมาแหละผมจะทำเป็นตู้เก็บพระเครื่องออกแบบไว้หมดแล้วแล้วก็ที่นั่งสมาธิของผมเพราะว่ามันอยู่ชั้นบนสุด
เท่าไหร่ยังไม่ได้บอกเลย
3 2 3ประมาณนั้น
3 ล้านเอา
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นเดี๋ยว
3 ล้านห้องนอน
นี่ยังไม่คุณยังไม่ได้เห็นห้องน้ำนะ
แค่ห้องนอน3 ล้านห้องน้ำอีกเท่าไหร่ไป
ดูไม้ป่ะ ก่อนเข้าห้องน้ำผมจะให้ดูเนเจอร์หนังเรื่องนี้ผมดู 40 รอบได้ผมชอบมากแล้วก็เลยสั่งเนี่ยเด็กศิลปากรวาด
อันนี้ก็เป็นที่เหมือนหน้าบ้าน
แต่ผมถึงบอกไงว่าที่มันแพงอ่ะสมมติอ่ะเราสั่งหน้าบ้านขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันมันแพงตรงที่มันเป็นงานชิ้นเดียวแล้วเขาต้องหล่อขึ้นมา
บ้านนู้นไม่เห็นมีเลย
บ้านนู้นไม่มีความเป็นตัวพี่เท่าไหร่เกี่ยวกับงานพวกแบบนี้
แล้วก็เนี่ยนะผมจะบอกนะความละเอียดละออของคุณแมนนะพอข้ามไปบ้านนู้นนะเขาเหลือแค่เก้าอี้เดินป่าตัวเดียว
ย้อนเทปกลับไปผมโกรธมาก
ใช่มีเก้าอี้พับอยู่ตัวเดียว
เราเป็นคนไม่มีหัวอะไรกับพี่แมนก็ไม่มีหัวอะไรมึงรู้จักหัวมึงไหม
เหมือนอยู่คนละโลก
ฟอยกับเผือกลองพูดซิว่าเป็นผู้ชายด้วยกันมาเห็นบ้านพี่เนี่ยโอเคไหม
โอ้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นรังเป็นห้องเชือดที่ดีของผู้ชายคนนี้
ใช่เอาสไตล์
เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวผมเลย ในช่วงแรกผมดีทุกอย่างผมเท่มากกางเกงขาม้าแบบขับฮาร์เลย์ตอนนี้คือผิดทุกเรื่องแล้วถามผมว่าทำไมไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ที่บ้านนู้น
ทำไมไม่มี
เพราะอะไร
อย่าเอาอะไรพวกนี้มาบ้านนี้นะสวนผมเนี่ยถูกสกัดกั้นอยู่ตลอดเวลาน้ำถึงเน่าจนเห็นเงาจันทร์
คุณไม่มีโอกาสได้ปล่อยฝีมือ 100%
ไม่มีเฮียอะไรเป็นกูแล้วตอนนี้ เย็ดแค่ ฝากบอกไว้กูอยากนอนบ้านนี้แต่กู คิดถึงลูก แต่กูไม่ได้คิดถึงมัน เข้ามา เข้ามาเลยแค่ที่แขวน
เนี่ยมันอย่างนี้ในห้องผู้ชาย
แล้วย้ำนะครับบอกกูผมไม่มีหัว
ดู
ผมออกแบบเองทุกกระเบียดนิ้วใครทำได้บ้าง
เขาบอกว่าคุณอ่ะสักแต่จะทำแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้เรื่อง
ผมว่าเมียผมมาร้องเพลงได้อย่างเดียว นี่คุณดูแค่ที่ดึง limited edition
นี่คุณ custom เองหมดเลยออกแบบ
custom เองหมดครับ
นี่บุหนังนะ
คุณใบเตยบอกว่าคุณเลือกแต่ของแพงจริงป่ะ
ไม่ใช่ของแพงเนี่ยมันจบได้แต่อันเนี้ย
นี่ custom
มันมีป่ะล่ะ
นี่ custom
มันมีมีดมีปืนโผล่มาอย่างเงี้ยแบรนด์ไหนท่อแก๊สท่อแก๊ส
<laughs> นี่เหล็กแป๊บนี่เหล็กแป๊บเลยท่อแก๊สเนี่ย
ท่อแก๊ส เสื้อแก๊งเนี่ยกูเอาไปบ้านนู้นไม่ได้เลยเสื้อ
เขาบอกว่าเอาอะไรให้คุณใหม่ๆคุณก็ไม่ยอมใส่ก็
ไม่ใส่ทุกวันนี้ก็ยัดเยียดใส่ชุดดีออะไรเสื้ออะไร
ใส่เดิมๆ
เขาจัดมาให้
หล่อหล่อเฮียอะไรไม่ได้ชอบเลย
เออ
นี่คือเสื้อที่ผมไม่ได้เอาไปบ้านผมเนี่ยมังกรเน่าๆของผมเนี่ยผมซื้อมามันได้หมดอ่ะเนี่ยเวลาแขวนอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะไม่ได้ละเวลาแขวนนะ
มันปิดนะมันปิดเราเกี่ยวหลังหน่อย
เวลา สาวมาเนี่ยเวลาสาวมาปุ๊บเดี๋ยวผมใส่เสื้อก่อนนะครับแขวนพระก็ได้แขวนพระก็ได้
เดี๋ยวนะห้องนี้ทำเสร็จนานยังเวลาสาวมา
นานแล้ว นานแล้วนานแล้วเฮ้ย
อ๋อนานแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีเงียบๆอยู่ไป นี่ไงห้องน้ำผม
อ๋อ
วันนี้ ห้องน้ำผมเนี่ยตอนนี้ผมเหลือที่แค่นี้ แล้วผมจะใช้แปรงสีฟันที่ผมชอบยังไม่ได้เลยนางบอกว่าซื้ออะไรเยอะแยะใช้ยี่ห้อเดียวกันแปรงสีฟันมึงยังไม่ให้กูใช้เลยอ่ะแล้วก็ผมมาชอบซื้อครีมมาลองผู้ชายอ่ะทุก
ทำไม อะไรของ
ลอง
ยี่ห้อนางก็ด่านางก็ด่ามีแค่นี้ไงผมบอกแล้ว
แล้วตอนนี้มีที่วางไหมที่นู่น
เล็กๆอ่ะ
เตยเนี่ยเป็นคนที่แบบรั้นทุกเรื่องไม่รู้มันทำไมไม่ยอมอ่ะเนี่ยแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วเนี่ย
อืม
แล้วบอกผมไม่มีสไตล์ได้ยังไง นี่แค่หีบนี้มึงก็หาไม่ได้แล้ว
ใช่
หนังแท้สมศักดิ์ชลาชนให้มา
แล้วบอกว่าเราไม่มีสไตล์ได้ไงวะ
ใช่
ผมว่าพี่ต้องมีบ้านโน้นว่ะเป็นผมขนไปว่ะ
มึงยุอยู่ใช่ไหมอยากทำไม่ได้เลยอ่ะเมื่อคืนดีกว่าก่อนมาเนี่ย เขาไปขายของมาแล้วนอนดึกแล้วผมบอกว่าผมต้องตื่น9 โมงป้าไปนอนห้องนู้นเลยหนูอยากนอนเต็มอิ่มบ้าง พอไปอยู่ห้องตัวเองเชี่ยมีความสุขมากแต่บางทีร้องไห้นะบางทีร้องไห้นะ
นอนร้องไห้
นี่คือชีวิตของดีเจแมน
นั่งก่อนเผือกนั่งก่อน
พ่อนอนร้องไห้เลยเหรอ
นอน
คู่ดีเจแมน
พอแยกประมาณ2 คืนเราเล่นเกมแล้วร้องไห้ คิดถึงเมีย
แล้วเมียอยู่ไหน
อยู่อีกห้องหนึ่ง
ตอนแรกผมสงสัยนะว่าเอ้ยไปบ้านไปมาแล้วนี่ทำไมวันนี้มาบ้านพี่แมนอีกรอบนึงผมเข้าใจแล้วคุณต้องการโอกาส
แล้วผมทำบ้านได้ขนาดนี้สวนผมทำไมจะทำไม่ได้
นี่
แต่
เขาถามว่าซื้อทำเหี้ยอะไรต้นไม้50,000
ตอนนี้ที่แบบว่าใกล้จะตายแล้วเนี่ยคือซื้อมา 50,000 บาท ดูที่ตายหมดแล้วเนี่ย
50,000ถูก
ผิดครับต้นนั้นแสนกว่าบาท
นี่
แล้วไม่สวยด้วยนี่เรื่องจริง
แล้วทำไมตายอ่ะ
กูลืมรดน้ำเอาให้รู้แล้วกันขอบคุณรายการเคหสถานบานปลายมากที่ดีเจแมนพัฒนพลกุลชรนายยานี่คือสไตล์ของผม ทุกอย่างผมตัดสินใจเอง แม้กระทั่งที่เหยียบยืนหรือว่าเตียงที่เสพสังวาสแล้วคุณมีบุตรให้ผม คุณก็โดนที่นี่ คุณเลิกหาว่าผมไม่มีหัวในด้านศิลปะ
คุณเคยหลงไปกับห้องนี้คุณหลงไหลไปกับห้องนี้
คุณโทรจิกโทรตาม คุณ FaceTime ตลอดว่าอยู่กับใคร อยู่กับมึงนี่แหละ ถึงเป็นอย่างนี้ แล้วไม่รู้โดนด่าหรือเปล่านะตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ยาบ้าแล้วด่าเมียเป็นเทปที่เหี้ยมาก
แต่วันนี้ก็ทำให้พี่มีความสุข
แต่ขอความกรุณาครับถ้ารายการนี้ผมเชื่อว่ายังอยู่สวนผมเสร็จ คุณไปและผมอยากให้ภรรยาผมยืนอยู่ด้วย
แล้วยอมรับสักที
ผมอาจจะพูดเยอะแบบนี้ไม่ได้ วันนี้เนี่ยผมก็จะพูดได้แค่นี้แหละ
ถ้าเจอกันอีกทีอาจจะไม่อย่างนี้นะ
ผมต้องเงียบนิดนึง
โอเค
เพราะว่าพวกคุณกลับไปแล้วอาจจะดูสนุกสนาน แต่บ้านผมจะไม่มีความสุขเลยนี่อันนี้
อ๋อนี่คือทะลุแบบนี้
ใช่อันนี้ก็สั่งปั้นอันนี้เป็นโคมไฟสั่งทำนะครับเป็นเลข9แล้วก็มันเป็นอุณาโลมที่ผมชอบอุณาโลมเนี่ยมันเป็นยันของอริยสงฆ์หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็น
ใ
ใช่ครับ ยันหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวง
เป็นเลข9ด้วย
ใช่เป็นละอองหยดลงมาเป็นความดีแล้วก็เป็นพระองค์ก็คือพูดง่ายๆว่านี่ก็ไม้สักทอง
ครับ
คือ
เยอะนะเนี่ยบ้านเนี่ย
คุณต้องมีอะไรเตือนใจก่อนออกจากบ้านว่าคุณต้องระวังตัวก้าวเนี่ยขึ้นเป็นเงินลงเป็นเงิน
เฮ้ยนี่คิดเหรอ
คิดผมคิดแล้วบอกผมไม่มีหัว
บันไดเงินขึ้นเงินลงเงิน
ถูกต้อง
ก็คือสรุปนะครับบ้านหลังนี้นะครับของพี่แมนนะครับซึ่งก็อยู่กับครอบครัวมาตั้งแต่สมัยแบบว่าเด็กๆ
ครับผม
เลยสิริรวมเนี่ยค่าตกแต่งไปเนี่ยบานไปประมาณ 20 ล้าน อันนี้คือที่ประเมินค่าได้นะแล้วก็ที่ประเมินค่าไม่ได้อีกหนึ่งห้องก็
เยอะแยะมากมาย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางจิตใจ
ถูกต้อง
แล้วก็เห็นว่ามีโปรเจกต์ที่จะไปบานต่อด้วย
ก็คือความฝันผมเนี่ยผมอยากมีบ้านติดแม่น้ำผมอยากเห็น lake และมีระเบียงเดินออกไป แล้วก็พาภรรยาไปยืน
คนเดิม
คนเดิม แล้วก็ค่อยๆผลักให้เขาตกลงไป เขาจะได้รู้จักการว่ายน้ำด้วยตัวเอง
แล้วเชื่อไหมว่า
อยากให้ว่ายน้ำ
เชื่อไหมว่าดันลงไปใบเตยไม่เป็นอะไร
ทำไมฮะ
เขาแกร่งครับผมว่าเขาจะขึ้นมาได้
ผมไม่เห็นเขาไอสักแคกเลยครับ แล้ว
บ้านหลังนั้นริมน้ำก็คือจะเป็นสไตล์แมน 100%
แล้วมีที่มีอะไรกันไหม
ผมดูอยู่เรื่อยๆครับเราต้องดูที่ที่มันสวยๆแล้วผมอยากมีบ้านทรงไทย modern ผมอยากเดินออกมาแล้วแบบเหมือนเจ้าท่านขุนนะใส่กางเกงเลตัวหนึ่งที่เมียไม่ชอบกินกาแฟดริปถูกๆแต่ว่ามี8ห้องวันจันทร์จะไปหาคนนี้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 
สนมเหรอสนมเหรอ
แค่นั้นเองความฝันแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าใช่
โอ้โหวันนี้ได้หมดเลยครบ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ของติดไม้ติดมือที่
จะเอาอีกเหรอ
เฮ้ยคุณกำลังพูดถึงวัคซีนคุณยังไม่ได้วัคซีนเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหมือนของที่ว่าจะคุ้มกันเราจากแบบภัยอันตรายทั้งหลาย
อ๋อเสื้อเกราะเสื้อเกราะมีเสื้อเกราะกันกระสุน
ที่ว่าเป็นของที่มองไม่เห็นแต่ว่าเอ้ยท่านอาจจะมาช่วยเราในยาม
อ๋อฟองสบู่ที่มันแบบลอยแล้วก็ระเบิดไป
คุณแผนนี่ไหม สักองนะครับ
มึงยังเจ้าอีกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวอยู่กันก่อนเดี๋ยวให้
ไอ้ฟอยก็เลิกแล้วนะ
เลิกยา
ไม่เลิกเสพแล้วจะขายแทน
เดี๋ยวกูเล่นเอง
คนนี้ใช่ไหม
มา
ล็อกแม่งรับแล้ว
จังหวะเขายังไม่ได้เขากำลังจบสวยหรอ
เจนนี่
เล่นมุกคนก็ด่ากูอีกช่วงนี้เบาไหมเรื่องดื่มเรื่องอะไร
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
แต่ก่อนนี้เขาปาร์ตี้
ถือศีลห้าบริสุทธิ์
แต่ก่อนผู้ชมนี่เขาปาร์ตี้ไปทุกงาน
ก็เจอไอ้ฟอยตลอดเพื่อคงพลเขากินเหล้ากันอย่างเงี้ยสมัยก่อนไอ้ฟอยกินอย่างงี้
เฮ้ยก็คือมันหก
ใช่
มันหก
ห้ามพลาดนะครับสำหรับทุกเทปกับเคหสถานบานปลายนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งได้ที่ OnePlayground ครับ
และอย่าลืมไปพิสูจน์คำพูดของน้องใบเตยด้วยนะครับที่เขามาบอกว่าพี่แมนไม่มีสไตล์นี่คลิปนี้เลยครับไปคลิกดูกัน
กดได้เลย มันเดือดมันเดือดมันเดือด